ฮวงจุ้ยคืออะไร ซึ่งหลายคนยังไม่เข้าใจ บางคนก็ถามว่า มาจากศาสนาไหน ลัทธิอะไร ศาสนาทุกศาสนา ล้วนแล้วแต่สอนให้ทุกคนเป็นคนดี ให้ทุกคนมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการที่จะใช้ชีวิตให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยไม่ไปเดือดร้อนผู้อื่น แต่ฮวงจุ้ยนั้น สอนเกี่ยวกับการดึงพลังงานของธรรมชาติมาใช้ เพื่อให้เกิดความมั่งคั่ง ซึ่งสองสิ่งนี้ที่ผมได้กล่าวมานี้ นั่นก็คือระหว่างศาสนาและฮวงจุ้ย อย่างที่ได้พูดออกมา มันคนละแนวทางกันเลย เชื่อว่าทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ ก็จะมีสภาพแวดล้อมในแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แม้แต่วิถีในการดำเนินชีวิต ความเป็นอยู่ สังคม วัฒนธรรม ความเชื่อของแต่ละท้องที่ทั่วโลกก็ไม่เหมือนกันแทบทั้งสิ้น แต่เราอาจจะลืมนึกไปว่า ทุกคนอยู่ภายใต้จักรวาลเดียวกัน แล้วเราอยู่ภายใต้จักรวาลนั้น เราอยู่ตำแหน่งไหนของโลก เราจะใช้ชีวิตอยู่ตรงจุดนั้นท่ามกลางสิ่งแวดล้อมยังไงให้มีความสุขและปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง สรุปแล้ว ฮวงจุ้ยไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่ลัทธิ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่ความเชื่อ ไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่ต้องทำให้ทุกคนงมงาย ฮวงจุ้ยสอนให้รู้ถึงธรรมชาติแห่งโลกทั้งใบ